สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ ผาน 3 โค้ง 4 นะครับ ตราช้าง ตราช้างนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ คัดท้าย ตัวนี้เป็นตราช้างนะครับ <coughs> เป็นผาน 3 โค้ง 4 ครับ ใบหน้ามีบิ่นนิดหน่อยนะครับ มีบิ่นแหน่นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับ 22,500 บาทนี่ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ ร้านก็อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ <coughs> ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับ เป็นตราช้างนะครับ DP <coughs> 224D Heavy นะครับ เป็นโค้ง 4 นะครับ ใบผานก็ครบทุกใบนะครับ ตัวนี้ขายแบบตามสภาพนะครับ 22,500 บาทนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ แวะเข้ามาเบิ่งได้ครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ อยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ ถ้ามาจากอุดรนะครับ หรือสี่แยกไฟแดงกุดจับกะตรงมาประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือข้างปั๊มบางจากนะครับ นะครับ กะเบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ กะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ